สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะห่างหายกันไปหลายอาทิตย์เลยเนาะก็ทำงานด้วยฝนตกด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ไม่สบายด้วย แต่วันนี้เราจะมากิน นี่ผัดฉ่าทะเล แต่ก่อนที่เราจะทานผัดฉ่าทะเลนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ อันนี้เป็นผัดฉ่าทะเลมีนี่ มีกุ้ง กุ้งปลาหมึก อ่ะพี่ผิดเมื่อกี้ <laughs> นี่กุ้ง ตัวโตโต มีกะหล่ำกับแกล้มผักแกล้มนะคะ เป็นผักแกล้ม เรามาชิมกัน เป็นของ มาม่ายี่ห้อหนึ่ง รสผัดฉ่าทะเลเนาะ เส้นเขาเหนียวนุ่มมาก ดูสิ เส้นใหญ่มาก หูควันฟุ้งเลยอะ เห็นฟันไหม เห็นฟันควันไหมเข้ามาใกล้ๆ เห็นควันไหมทุกคน กลิ่นหอมมาก แล้วก็มีประยุกต์ใส่ใบกะเพรา เฮ้ย น้ำลายสอมากเลย ไปชิมคำแรกก่อนนะ อืม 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 เดี๋ยวผม อร่อยอ่ะ แซ่บด้วย อืม หิวเลยดิ คนดูอ่ะ ถ้าดึกๆนี่หิวเลยนะ เพราะเราก็หิว <laughs> อืม มันต้องซูดด้วยเนาะ อืม อืม มันกินแบบนี้ถึงจะได้อรรถรส อุ๊ เป็นไงบ้างช่วงนี้ทุกคนสบายดีกันไหมคะ ก็หน้าฝนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ โควิดก็ยังไม่ซาเนาะ ก็ระวังเนื้อระวังตัวกันหน่อยออกจากบ้านก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ตัวเราก็ต้องป้องกันเนาะ เพราะเราไม่รู้คนอื่นเขาจะป้องกันขนาดเราหรือเปล่า อืม กินผัก กำลัง กินกุ้ง อืมสาระน่ารู้อย่างหนึ่งก็คือกระหล่ำปีดิบ ทานมากไม่ดีนะ ทำให้เป็นไทรอยด์ นานๆทานทีก็อร่อยแต่ทานบ่อยนะคะมันไม่ดี อืม อร่อยอ่ะ ไม่ทำคลิปนานเลย ฝนก็ตกบ่อยๆน้ำก็ท่วม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ ปลาหมึกนี่ไม่หั่นเลยทั้งตัว <laughs> อืมแซ่บมาก อืม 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 คนดูดึกๆก็อาจจะหิวเนาะ ซื้อมาม่าติดบ้านมาดีที่สุด <laughs> สถานการณ์แบบนี้ อาหารญี่ปุ่นเนาะหิวเมื่อไหร่ก็นึกถึงอาหารญี่ปุ่น แล้วเซเว่นก็สองทุ่มก็ปิดแล้วร้านค้าก็ปิดแล้ว เดลิเวอรี่ก็ส่งแค่ถึงสองทุ่มเองสามทุ่ม หากินยากช่วงนี้ มีอาหารญี่ปุ่นติดบ้านมาดีสุด อร่อยมากเลยไปทำกินกันนะคะ แนะนำ ผัดฉ่าทะเล สำหรับวันนี้ ขอกินข้าวก่อน อืม แล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย